ของมันก็แจ้งสะอาดลอยๆเด้อ้
โอ เฮ้ยฟ้ามีหน่อย้
โอ
มีหน่อยมีหน่อยมีหน่อย
โอ้
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับอีสานหลอดอีคือเก่าครับผมพี่น้อง บ่บ่บ่ชัดทางกับใต้สั่นล่ะฝนตกมื้อนี้มาเก็บเห็ดครับผมตอนเว้น ฝนตกตกนี่นะ ลุงแบ่งเฮาครับ
สวัสดีครับผม ข้าทำภารกิจอยู่ ตากฝนเจมเห็ดแต่ตึกป้าก็ยังตากฝนไต่กบก็ยังตากฝน
ครับ
นับภาษายังก็เจมเห็ด
ฝนตกก็สิเปียกได้บัดนี้
นั่นแหละมันขึ้นยากตัวนี้นะครับ
โอ้ย
ไป
เมี่ยมกับสิเตรียมเฒ่าแก่เฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยแต่อีกไงพากันมาจากไหนปากฝนปากไงเขาเห็นนอนอยู่ไงอยู่ซ่านฝนตก
เนาะ
นั่นแหละป้าป้า
โอ้ ย ตายเลย
ป้าเขาป้าเขาลงไปเรื่อยๆ
เพื่อมันหมานเนาะ
มาเติมมาเถอะ
ไปครับผมพี่น้องไปครับผม โมเมนต์เฮ็ดบ่ทันออกบ่เนาะ
เห็ดไม่ได้ออกไปป้าน
จังว่าแล้ว
โอ้เห็ดมันกำลังออกพอดี
เฮ็ดหยัง โอ้เห็ดขอไข่ อืมอ่ะไป ครับผมพี่น้องงามๆเลย ผึ่งหวาน เนี่ยบ่ค่อยเห็นเนาะ ก็คืนก็ยังมาเห็นดีดิ ฝนกระตกครับผมพี่น้องอู้ในบรรยากาศครับ ลุยลุยลุย
ได้เอานี่นี่
โอ้คุณน่ะ
อือคุณนายใหญ่เฮ็ดปวกตาบใหญ่
เห็ดปวกตาบไงตัวนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนตากันบ่ตา
บ่
โอ้
ผมใหญ่กว่า
<laughs> นะครับผมมันหมานครับผม
นี่เฮ็ดปวกตาบใหญ่คือจ้ะ
เปลี่ยนไปขึ้นนี่ขึ้นพี่แล้ววะ
นี่ล่ะขึ้นขึ้นไปหุ่นเด้อไปหุ่นละเลาะบัดแดงขึ้นไปเลาะเลาะขึ้นไปทางเว้นออกเฮ็ดมันสิออกออกอยู่ทาง ทางตะเวนออกพุ่นล่ะ
ครับ
มันออกอยู่มันหึงแฮง
โอเค เห็ดเผิง
ขาลาย ขาลายขาลายยุ่งครับ ดอกโดดละ
อืมยังไง โอ้ย อืม อีกสามดอกแล้วครับ
สามเลยครับ
โอ้คนเฒ่าก็เก็บแต่ดอกเฒ่าๆเนาะ
จำใจนะครับ
ว้ายเละหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย
อยาก
โอ้
เฮ็ดเฒ่า เฮ็ดเฒ่า
โอ้
เฒ่าก็เอาแล้วฮะ นานี่ ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้เฒ่าก็เอา โอ้จนเป็นหนาม
ให้ให้ผมเอาขามันไป
เจ้าดอกมันซะ โอ้จนเป็นหนาม
เออ ไปครับผมพี่น้องลุยกันต่อ ใครเฮ็ดหยังวะ อืม เอาไปก่อน ฝนตกจังซี่เนาะโอ้ถ้าเฮ็ดออกจังเนาะ
เป็นง่ายกว่าแล้ว
อืม
อันนี้ออกคักๆแล้วเอารถมาจอดที่นอก นี่มาทางเส้นนี้ก็มาจอดที่ต้นแป้นเนี่ย ไปวิ่งเลย
ทางใดเขาพ้อเห็ดขอไข่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปมันไปเพื่อน
โอ้นี่น้ำนกครับผม
น้ำนกขนาดนี้
หาทางออกแล้วครับผมพี่น้องได้พูดละสามสี่ดอก พอมีแห้งไป
เราเล่นต้องลงน้ำเนาะ
ผมไม่ต้องผมไม่ต้องถาม
<laughs> เขาป้าตอนเขากลางคืนป่ะ
เขาป้าแต่เขาคือ
ได้แล้วครับผมเถ้าแก่
เฮ็ดเฮ็ดเขาเลย
ฝนแห้งๆทายมันนำเลย
เรามี เรามีอันนี้กั้น
เฮ้ยล่ะ มันมีฝาปิดเลยมัน
มีฝาปิดเด้
โอ้เขา
โอ้ของมันก็เจียงสะอาดลอยๆเนาะโอ้ของมันก็เจียงสะอาดลอยๆเนาะ
โอ้ เฮ้ยฟ้ามีหน่อย้
โอ
มีหน่อยมีหน่อยมีหน่อย
โอ้ โอ้ได้หลายกว่าหมู่อีก โอ้เพิ่นยอมเพิ่นเนี่ยคันเรื่องเฮ็ดนี่ยอมเพิ่น กับเรื่องอีสานนี่ก็ยอมเพิ่น
เขาวางแผนไว้เลย
โอ้เพิ่นฉลาดแน่อ่ะ
เดี๋ยวเก็บคือกันนะครับผมพี่น้องเอ้ย
โอ้
คนเท่านี้ที่แย่งกันอยู่เลยเว้ย ตอนนี้ก็เอาพ่อได้ปนครับผมพี่น้อง เจอครับผมพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเพิ่ง โอ้ดอกกำลังงามเลย นี่ก่อน ก็ได้แก่ เออจังสีนั่นนะ งามเลย พอเหลืออยู่ได้ ฝนกระตกครับผมพี่น้อง ไป เรียบร้อยครับผมเปียกเอาเนาะเลย เปลี่ยนเสือกันแล้วผมบ่ทันเปลี่ยนอยู่
ติดตามอยู่สำนักงาน
ไป
เมนู เมนูสำนักงาน
อีกที่บอก
ครับผมพี่น้อง
อีก
นี่ของนี่ของลุงแบงของผมได้สามดอกทิมลงไปให้ลุงแบงแล้วนี่ นี่ของเตาแก่
สั่งกิโลบ่สั่งกิโลบ่สั่งกิ้โลบ่
โอ ของเตาแก่ได้หลายเลย
สั่งกิโลบ่
โอ้
ให้มึง
ยังไข่อยู่
นี่ของเตาแก่ครับ
ดูสีกันละ น้ำขังแช่น้ำไปเสียเลยครับผม เดี๋ยวผม รายงานตัว
เนี่ยว่าแต่ลวกเห็ด
เห็ดเห็นไงครับ นี่แผนสูงคนแผนสูง หูว่าเห็ดบ่ออกก็ยังตัวเท่าแก่ไปอยู่
ได้กินเก็บเห็ดได้กิน
ไก่
กินไก่อีกแล้วครับ
เป็นยังคือบ่ว่ากินไก่จะที่เหล่ มันจะบ่ได้ไปตากฝน
ตากฝนตากฝนไปเก็บเห็ดเก็ดว่าสันโอ
เนี่ยคน้คัน
ย
คันคันบ่พาไปมันก็สิบ่คือปานใด
โอ้
เฮาก็ต้องรอ
โลลงทุนแห่งแผนนี่เนาะ
ลงทุนตัวแผน
โอ้ย
ลงทุนพาไปตากฝนเก็บเห็ดเห็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เสียด โจรคือเก่า
อ๋อไก่เรามันดื้อน้ำแหละนี่เอ้
บ่ โอ้มันดื้อ
ไก่เรามันดื้อน้ำโอเคเสร็จแล้วได้นี่ตัวนี้
โอ้ บ่
ร่นได้บ่นี่
ครับผม
มื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนู
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านใส่
ใส่หม้อครับ
ใส่หม้อ อันสมแม่สมเฮาเป็นสม
สมโอสมใบม่วงครับสมใบม่วงเก็บเก็บมาแตะปลายเห็ด
สมใบม่วงเนาะ
ก็อ่านด้วยเห็นใบม่วงว่าแห้งอะเนาะ คือว่าสิต้มไก่เนาะเสร็จเสร็จเจ้านี่
ครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอล่นไก่กันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีกคือเก่ามื้อนี้
ได้แล้ว นี่เสนอครับเลยครับ กอดกอดกอด ตกกระตก โอ้ยของเขาบ่ได้กดทางไก่เลยซุปเปอร์แมน <laughs> บ่ได้กดทางไก่
โอ้ย เอาเอามาขึ้นดีดขึ้นวะ เนี่ย โอ้พังเลยเนี่ย ดีดขึ้น
แล้วทำไม
หมอลงบอสนิทหรือเปล่า
ไม่ขึ้นวะ มันเป็นต้องสนิทเลยนะโอ้ยบ่บ่สนิทตัว
หมอหมอมันเบี่ยวหรือเปล่าลูก
หมอนเบี่ยวใช่ไหม หมอนเบี่ยว
เสร็จแล้วครับ รสราชาตัวนี้เป็นรสไก่ครับผมเหมาะกับต้มไก่พอดีเลย ใส่ลงไป สมติวกับสมมงใส่ลงไปครับผม ใบน้อยโหนง ใส่ลงไป สมุนไพรครับผมมื้อนี้ เหลือใบกะเพรา ราชาชูรสใส่ลงไป อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ เว้ยมากหลายก็ใส่หลายครับผมใส่หลายก็เสียบหลายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมาลุงแม่
ครับ ขนขาผมโลนหมดแล้วครับ
ทางนี้ถ้าแก้เข้ากับหนึ่งเฮ็ดครับผม
นี่ก็ผลงาน
ได้เฮ็ด
โอ้โหเกือบเต็มคู่เหลือยออเนาะหนึ่งเนาะ
โอ้ย หนึ่งก็สิสิสิเต็มหวดยุบลงไปเหลือหน่อยๆนี่
นี่ละ นี่ละเฮ็ดที่คอยวางแผนให้รอเราไปเก็บ
โอ้
จักเมนโมเมน
เก่ามาเลยตัวแก้ว น้ำจิ้มครับ
พอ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  พอ
ว้า
สบายแล้ว
เปรี้ยวมั้มันสิเบิดหรอ
มันสิเบิดทำโควิดอยู่ เอาไก่ยังนั่น
นี่ ออเดิร์ฟครับผม
เงียนตี
<laughs> หัวเสีย
หัวใหม่แล้ว
ไม่ระบอกอุ้ยเดี๋ยวไปหัวก่อน เออผู้เฒ่าต้องกินตับตัว
มา
อืม
ผู้เฒ่าแถว เขาต้องให้บ่ลุง นี่ หัวกะตีน
โอ้
แคลเซียมสูงเนาะ
ให้ยังสูง
บำรุงกระดูก
อืม
เดี๋ยวตีนกลางมันนี่นะ
อืม
โอ้มันดีอะไร
ตามใส่ยังไง
นี่คือออเดิร์ฟครับผมพี่น้องครับ สุกกันละหม้อต้มได้ก็สุกแล้วได้กระป๋องแล้วครับ
มาพี่น้องกินข้าวสวย
โอ้
อืม
กินไตมัน
อืม ไก่เห็ดนี่มันละแซ่บเนาะ
หากินไตได้ผู้เฒ่า
ร้อนยากบ่ มันแซ่บ อืมไก่เก็บเห็ดนี่แซ่บคือเก่า
ไก่ไก่ใส่เบ็ดก็แซ่บ
ไม่ใช่ไปก็แซ่บไก่ตึกป่ะ
ไก่เก็บ เก็บเห็ดก็แซ่บไก่ตึกปลาก็แซ่บบ่
แซ่บ
เขาไปลุยฝนที่หาคือบอกบอกได้ที่
อืมมันผสมศักดิ์ศรี
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย เป็นยังไง ว่างมากกันบ่
มันก็ว่างมาดไปก่อนแล้วเนาะ อย่างเจียวไก่เรื่อยมันก็โอ้มาหาเพิ่นว่าบ่ได้ดอกมันก็จะง่ายเพิ่นเนาะ
อืม
ว่างมาก
เออ
แต่คือว่าคือว่าใส่สุดสูดสุด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวแกกินไก่เถอะมันว่าโอ้สิไม่กินแต่ไก่เลยมัน
คือว่าแต่งตัวใส่สุดสูดสุดผูในไทยก็ได้มัน
มันก็ มันก็ต้องวางแผนแหน่เล็กน้อยเนาะ เห็นว่าก็ได้มันสมเหตุสมผลได้ไหม
หาเห็ดต้มไก่กิน
ว่าก็เห็นใบสมมองเนาะ มันแต่ต้มแต่ไก่แซ่บ
แต่ว่าเห็ดก็ได้อยู่ดอกเนาะเห็ดนะ
ได้อยู่พอจะปนอยู่ดอก
มันจะปนอยู่
เห็นบ่ใครออก ฝนกำลังมาก็ไปอยู่
ฝนเพิ่งมาเฮาไปเร็วเพียงโพด
แต่ว่าแต่มันจะออกเลยเนาะ
ว่าสิขวดจุ่มกุ่มจุ่มกี่อยู่เนาะ
อืม
อ้าวจะบ่โทรไปถามเห็ดก่อน
เนาะ เคยบอกว่าเจ้าหาจิกทั้งบนตัว
ว้าโทรถามเห็ดด้วยป้าเห็ดนี่
ออกยังไง
ออกแล้วบ่บัดนี้
เก็บไม่เก็บมาไว้ถ่ายอยู่เฮือนแน่ว่าซั่น
บ่แต่ว่าสิไปเก็บฮะ เดี๋ยวไปถ่ายเนี่ยมันจะไปอีกแล้วมันเป็นขนาดนี้ ไปหาเห็ดให้ไปหาเนี่ยโซ่เขาจะว่า
ไปครับผมพี่น้องกินข้าวครับผมพี่น้องครับ เนี่ยเมนูเฮา
เสียบ
เมนูไปเก็บเห็ด กลับมา เดี๋ยวคือเก่า
มืออื่นไปอีกเลย
บ่ใครสิได้
ก็แล้วครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้ละ
มากินข้าวกินข้าว
ไปเก็บเห็ดลุยลุยฝน
มากินข้าวกินข้าวแล้วกันพี่ข้าว
กลับมาได้กินต้มไก่ อืมมันก็แซ่บตัวละเนาะ
แซ่บ แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเรา
หาอยู่หากินครับผมสู้ๆด้วยครับผมพี่น้องครับ เอฟ ซี สู้ทุกคนครับผมช่วงนี้โควิด มันก็คือว่าเนาะ จะได้เข้าก็ต้องอยู่กับมันอีกนานโควิดนะ <coughs> ก็ต้องสู้กันต่อไปครับผม
ลำอยู่บนมันลำบากกันลงมาได้ก็มาอยู่บ้านเฮา
แม่น
มากักตัวอยู่บ้านเฮา
สำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมหาอยู่หากินครับผม ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เจอกันคลิปหน้า
ยัง น่า ไก่อีกคือเก่าละ
น่า แซ่บคือเขา
เดี๋ยวของเรา
นี่เราผู้เฒ่าก็ให้ยำกระดูกมันไหนกระดูกมันอ่อนนี่ซ้ำนึงยำสดน้ำมันยำกระดูกมันอ่อนหรือกินแต่เนื้อที่เนาะ
ต้มไก่แซ่บแต่น้ำกับตอน
เดี๋ยวเนี่ยมันเสียตื่นเลย
ว้า อืม ย่างเมื่อยๆมากินต้มไก่มันละแซ่บเนาะ
สุดยอดเท่านั้นแหล้วครับ
โอ้ มื้ออื่นไปย่างอีกก็ได้เลย
โอ้
เอาล้างหมด